สตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No ศูนย์จุดหนึ่ง ทุ่มใจเสนอนิยาย OnePiece God Level Evolution Start from the Pirate วิวัฒนาการระดับเทพ เริ่มต้นจากโจรสลัด ตอนที่ ห้าสิบหกถึงหกสิบ Chapter ห้าสิบหก Chance Encounter เกือบถึงเวลาแล้วถึงเวลาต้องกลับ แม้ว่าคาร์ลจะออกมาสำรวจทะเลโดยรอบ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเขากำลังมองหาข้ออ้างในการหาหิมะ และผลไม้หิมะมาไว้เป็นของตัวเอง เขาจึงไม่ใช้เวลานานเกินไป ตอนนี้เกือบเย็นแล้ว และถึงเวลาที่เขาต้องกลับไปพักผ่อน แต่ขณะที่เขากำลังจะออกไป เรือข้างล่างซึ่งดูทรุดโทรมเล็กน้อย ปรากฏขึ้นในสายตาของคาร์ลธงโจรสลัดที่เห็นได้ชัดเจนถูกแขวนไว้บนเรือลำเล็กบนภูเขาลำนี้ คาร์ลยังคุ้นเคยกับโลโก้ธงโจรสลัดนี้เป็นอย่างดีอีกด้วย นี่คือโจรสลัดแห่งแบล็กเบียร์ดทิช ไม่เพียงแต่คาร์ลจะพบกับทิช แต่ทิชและคนอื่นๆยังพบคาร์ลด้วย แม้แต่ทิชยังพยักหน้าหาตัวเองพร้อมรอยยิ้มที่ปรากฏขึ้น ฮ่าฮ่าตั้งแต่เธอทักทายฉันมาเธอดูจะเขินอายนิดหน่อย ถ้าฉันไม่ไปหรือเปล่า คาร์ลยิ้มเยาะแล้วบินตรงไป เขาไม่ได้กังวลว่าหนวดดำจะทำแบบนั้นกับตัวเอง ฝ่ายตรงข้ามไม่มีเหตุผลที่จะโจมตีเขาในค่ายทหารเรือในเวลานี้ ติ๊กยังต้องอดทนต่อไปอีกสักพักจนกว่าสงครามติงซานจะปะทุขึ้นเขาจะเปิดเผยความทะเยอทะยานของเขาอย่างเต็มที่ ความอดทนในเรื่องนี้ ถ้าทิศอ้างว่าเป็นที่สองชั้นเกรงว่าคงไม่มีใครกล้าเรียกเป็นคนแรก เมื่อเผชิญกับความทะเยอทะยานเช่นนี้ คาก็อยากจะกำจัดมันออกไปโดยเร็วเช่นกัน แต่ความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ก็ไม่ได้อ่อนแอ เมื่อรวมกับตัวตนของเขาที่เป็นฉีอู่ไห่ในปัจจุบันแล้ว คาไม่สามารถทำอะไรกับเขาได้เลย เขาจึงต้องหาเวลาที่เหมาะสมเพื่อฆ่าทิก ในเวลาเดียวกัน เดิมทีแล้วแบล็กเบียร์ดทิชทักทายคาเพียงเพื่อล้อเลียนเขา แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าไม่เพียงแต่คาจะไม่ถูกเยาะเย้ย แต่เขายังบินไปอีกด้วย สิ่งนี้ทำให้ทิชเกิดความสับสนเล็กน้อยกระทันหัน และเกิดความประหม่าอย่างที่สุด ต้องทำยังไงถึงจะปกปิดได้ล่ะ ผู้ชายคนนี้อยู่ที่นี่เหรอ ตอนนี้ฉันทำไม่ดีกับเขาไม่งั้นแผนของฉันคงไร้ผลอดทนกับฉันหน่อยดีกว่า เด็กคนนี้ทำแบบนี้กับฉันไม่ได้หรอก ใช่ไหมถึงเขาทำกับฉันมันก็เป็นความผิดของกองทัพเรือไม่ใช่เหรอ ทิชใช้ความคิดมาก และหลังจากวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียแล้ว เขาพบว่าตราบใดที่เขาไม่ริเริ่มที่จะริเริ่มเอง สุดท้ายแล้วมันเป็นความรับผิดชอบของคาร์ลและไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเขาเลย หลังจากคิดถึงสิ่งนี้ท่าทีของเขาก็ผ่อนคลายลง และรอยยิ้มอันเป็นเอกลักษณ์ก็ปรากฏบนใบหน้าของเขาอีกครั้ง ทิกิชยืนอยู่ที่หัวเรือด้วยตนเอง เพื่อต้อนรับการมาถึงของคาร์ลไอ้โจรห้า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 ฉันไม่นึกว่าอาจารย์คาร์ลจะมาที่เรือโจรสลัดของฉันนะ คุณมีคำแนะนำอะไรไหมฮึมฉันไม่กล้าให้คำแนะนำคุณเลยฉีวูไห่ถ้าคุณต้องทำมันนับว่าเป็นการฆ่าพวกคุณทั้งหมดเหรอ คาร์ลยังไม่มาเสียงจึงมาเป็นอันดับแรก พลังอันทรงพลังและครอบงำพุ่งออกมาจากร่างของคาร์ลทันที ก่อนที่ผู้ใต้บังคับบัญชาของทิชจะตอบสนองได้มากกว่าครึ่งหนึ่งก็ตกตะลึงกับการจ้องมองอันครอบงำนี้ คนอื่นๆ ยกเว้นทิชก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกัน พวกเขาแทบจะต้านทานพลังครอบงำของคาร์ลไม่ได้เลย หากพวกเขาสามารถใช้พลังส่วนใหญ่ของพวกเขาได้ แม้ว่าภายใต้สถานการณ์ปกติอำนาจเหนือกว่าของจอมเผด็จการจะใช้ได้เพียงกวาดล้างลูกสมุนเท่านั้น แต่เมื่อความแข็งแกร่งของคุณเพิ่มขึ้น และระดับความเหนือกว่าของจอมอำนาจก็เพิ่มขึ้น การครอบงำและการครอบงำสามารถช่วยคุณ และทำให้ความแข็งแกร่งของศัตรูลดลงได้อย่างเห็นได้ชัด แม้แต่หนวดดำยังเหงื่อออกเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสีผู้ปกครองของคาร์ลเขาต้องจัดสรรพลังงานส่วนหนึ่งของเขาเพื่อชดเชยอิทธิพลของรูปลักษณ์อันเผด็จการของจอมบงการ จริง ๆ แล้วนั่นดาวเด่นแห่งกองทัพเรือคาร์ลนะ ไม่หรอกตอนนี้คุณคงเป็นพลจัตวาคาร์ลแล้วสินะ ทิชมองดูและเขาก็จำชุดทหารของคาร์ลที่ลอยอยู่เหนือหัวของเขาได้ ตอนนี้ยศของคาร์ลคือพลเรือจัตวา โจรสลัดอย่างพวกเขามีความอ่อนไหวต่อยศของกองทัพเรือมาก ตราบใดที่ฝ่ายตรงข้ามออกมาสวมเครื่องแบบทหารเรือ และไม่เปลี่ยนแปลงเครื่องแบบทหารเรือ โจรสลัดระดับติ๊กสามารถมองเห็นได้ในทันทีว่าตำแหน่งใดในกองทัพเรือที่กำลังตามล่าพวกเดียวกัน ทิชฉันไม่อยากพูดเรื่องไร้สาระกับคุณ และฉันไม่อยากสนใจจุดประสงค์ของคุณในการมาที่นี่ แต่บริเวณใกล้เคียงของพังฮัตศาสตร์อยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพเรือ และที่นี่ฉันได้ค้นพบเส้นทางการเคลื่อนไหวของเขาไกโด เช่นเดียวกับความลับบางอย่าง หากเธออยู่ที่นี่ต่อไป ฉันจะจับกุมเธอในฐานะสหายของไคโดให้หมด ตามข้อมูลที่ฉันมีไคโดมีข้อตกลงกับฉีอู่ไห่ แม้ว่าฉันไม่แน่ใจว่าเป็นใคร แต่คุณเป็นคูไห่คนแรกที่ปรากฏตัวที่นี่ ดังนั้น ไอ้โจรห้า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 ฉันจะไปแล้วฉันจะไปแล้ว ฉันไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับกิจการระหว่างกองทัพเรือของคุณกับสี่จักรพรรดิ ทิชไม่ลังเลที่จะยอมรับและเลือกที่จะจากไป เขาตระหนักดีว่าด้วยความแข็งแกร่งของเขาในปัจจุบัน การเข้าร่วมเกมระหว่างกองทัพเรือและจักรพรรดิทั้งสี่โดยตรงคือการกระทำแห่งการแสวงหาความตาย อย่างมากก็แค่กินข้าวเหลือตรงกลางก็ได้รับประโยชน์บ้างเล็กน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับฝ่ายทหารเรือ เมื่อเขามีข้อมูลสำคัญบางอย่างเกี่ยวกับจักรพรรดิทั้งสี่ เขาก็มีโอกาสน้อยมากที่จะออกมาตาย นี่ไม่สอดคล้องกับความอดทนของเขาอย่างสิ้นเชิง ยังไม่ถึงเวลาที่ติ๊กจะลุกขึ้นดังนั้น เขาจึงเข้าใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่นี่ และมีสิ่งล่อใจใดๆก็ตาม U U Reading w w w u k a n c h u com เขาก็ไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ คาเห็นคำสารภาพของทิกอย่างรวดเร็ว ซึ่งเขาไม่คาดคิด แต่เนื่องจากเขาเลือกที่จะจากไปเร็วมาก คาร์จึงไม่พูดอะไรแต่ลอยในอากาศและจ้องมองทิชอย่างเงียบๆ เจ้าปีศาจน้อยตอนนี้ เจ้ายังสามารถมีช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์ได้ แต่สักพักเจ้าก็จะกลายเป็นเหยื่อ หนวดดำของฉันจะคอยจ้องมองคุณอยู่ พวกโจรห้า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  จู่ๆติดก็พูดประโยคนี้ออกมา ซึ่งฟังดูเหมือนเป็นการขู่ หากคุณเปลี่ยนคนธรรมดาธรรมดา คุณก็อาจไม่สนใจมันเลยด้วยซ้ำ แต่คาร์ได้ยินเสียงพากย์ของเขา เห็นได้ชัดว่าทิชกำลังมองดูตัวเอง ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่พูดแบบนั้น ด้วยตัวละครของเขาตราบใดที่เขาพบโอกาสเขาจะเริ่มต้นที่ตัวเขาเองอย่างแน่นอน หลังจากที่คาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว เขาก็ยิ้มเยาะจากนั้นก็เปิดมือของเขา ถ้าอย่างนั้นให้ฉันส่งคุณไปก่อนเถอะ พายุ พร้อมกับเสียงอันนุ่มนวลของคาร์ทะเลโดยรอบทำให้เกิดพายุขึ้นทันที คลื่นยักษ์ที่ซัดเข้ามาซัดเรือลำเล็กของทิช จนเรือที่อ่อนแอของเขาโคลงเคลง พายุรุนแรงทำให้ใบเรือได้รับความเสียหาย ถ้าไม่มีคลื่นเรือคงล่มไปแล้ว ไอ้สารเลว ทิชไม่คาดคิดว่าคาร์จะยืมลมธรรมชาติมาโจมตีตัวเอง แต่มันสายเกินไปสำหรับเขาที่จะสู้กลับในเวลานี้ เรือของเขาได้จมลงสู่น้ำแล้ว หากเขาไม่กล้าที่จะแก้ไขเรือจะจมลงในไม่ช้า คาร์มองดูท่าทางน่าเขินอายของทิชและคนอื่นๆแล้วก็ไม่ได้ที่จะหัวเราะ แต่ในขณะนั้นโทรศัพท์ที่เขาพกติดตัวก็ดังขึ้น และเสียงวิตกกังวลของคุโรบะก็ดังมาจากด้านใน อาจารย์คาร์ไม่ดีเลย ภัยแล้งแจ็คหนึ่งในภัยพิบัติสามประการกำลังมาถึงแล้ว Chapter ห้าสิบเจ็ด Welcome Gift ขณะที่คาร์ลวนลามแบล็กเบียร์ดพังฮัตซาร์ก็พบกับสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงเช่นกัน บรอดแจ็คหนึ่งในสามภัยพิบัติของกลุ่มบิ๊กบีสและปิเรตได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน หากปราศจากประสบการณ์อันเข้มงวดของแอนิลูทุกคนก็คงไม่สามารถสังเกตเห็นการมาถึงของแจ็คได้ ด้วยประสบการณ์อันเหนือชั้นของเอนิลูทำให้คุโรบะและแมวปีศาจพาเด็กๆไปยังพื้นที่ที่ค่อนข้างปลอดภัยได้สำเร็จ และยังช่วยให้พวกเขาเตรียมตัวต่างๆได้มากขึ้นด้วย กลายเป็นแจ็คหนึ่งในสามภัยพิบัติงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเราจะต้องเตรียมที่จะยืดเวลาและรอให้พลจัตวาคากลับมา ในบรรดาคนเหล่านี้เอนโซไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เขาเป็นคนที่เชื่อถือได้ที่สุด ในฐานะคนคนหนึ่งที่หลบหนีมาจากดินแดนวาโนะเขารู้ดีว่าพลังของสามภัยพิบัตินั้นทรงพลังแค่ไหน ในตอนแรกกลุ่มของพวกเขาต้องการที่จะหลบหนีออกจากประเทศ แต่ในที่สุดเขาก็กลายเป็นคนเดียวที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ว่าเขาแข็งแกร่งมากนักแต่เพราะมีพี่น้องที่ดีคนอื่นๆ คอยปูทางให้เขา ด้วยโชคช่วยทำให้เขาตกลงไปในน้ำจากความสูงหลายร้อยเมตร และไม่เสียชีวิต จึงทำให้เขารอดชีวิตมาได้ เพราะโชคช่วย อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยต่อสู้กับโรคระบาดทั้งสามเลย ถ้าจะให้พูดให้ชัดเจนก็คือ เขาไม่มีคุณสมบัติที่จะต่อสู้กับโรคระบาดทั้งสาม ด้วยความแข็งแกร่งของเขา แม้แต่วอลเล่หกลูกก็ยังไม่สามารถต้านทานได้ แม้ว่าเอนโซจะพูดอย่างนั้น แต่อานิลูและนิลูก็ยังกระตือรือร้นที่จะลองเล็กน้อย ระหว่างเวลานี้ นอกเหนือจากการฝึกซ้อมตามปกติแล้ว พวกเขายังถูกพาพาเข้าไปในห้องโดยสาร และเรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับจักรพรรดิทั้งสี่ด้วยการบังคับ แม้ว่าพวกเขาจะจำไม่ได้มากนัก แต่พวกเขาก็ยังจำลักษณะบุคลิกภาพของจักรพรรดิทั้งสี่พระองค์ได้ รวมถึงพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ภายใต้การนำของพวกเขาด้วย แจ็คหนึ่งในสามภัยพิบัติเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร แม้ว่าไอนิลูจะไม่เคยเห็นมันอีกเลย แต่เขาก็สามารถจำอีกฝ่ายได้ หลังจากเห็นคำสั่งให้รางวัล ฮ่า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 ถึงแม้คู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งมาก ฉันก็แพ้เขาไม่ได้ฉันคือเทพสายฟ้าอานิลู อานิลูหัวเราะอย่างเย่อหยิ่ง แต่ดวงตาของเขากลับระมัดระวังมาก การเหยียดหยามศัตรูอย่างมีกลยุทธ์ และการให้คุณค่ากับศัตรูอย่างมีกลยุทธ์ เป็นสิ่งที่เอนิลูกำลังคิดอยู่ในตอนนี้ และเขายังรู้ดีอีกด้วยว่าความแข็งแกร่งของโรคระบาดทั้งสามนั้น สามารถถือได้ว่าเป็นผลดีต่อการต่อสู้ระหว่างแนวแรก และแนวที่สองของโลกนี้ โดยเฉพาะในโลกใหม่ความแข็งแกร่งของแจ็คตราบใดที่เขาไม่พบกับนายพลและจักรพรรดิทั้งสี่เขาก็สามารถเดินไปทางด้านข้างได้ แม้ว่าไอนิลูจะยังคงภูมิใจ แต่เขาก็ไม่ได้ดูถูกอีกฝ่าย เรื่องเดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นกับนิลูผู้มีความคิดเช่นเดียวกับแอนิลู เธอรู้ว่าแจ็คแข็งแกร่งแค่ไหน แต่เธอก็ยังอยากจะลองดูระหว่างตัวเธอเองกับแจ็คที่แข็งแกร่งกว่าในตอนท้าย นิลูได้ยินมาว่าจักรพรรดิทั้งสี่องค์มีพลังที่เหนือกว่ายักษ์ผู้ใหญ่ แม้กระทั่งผู้ใต้บังคับบัญชาที่มีชื่อเสียงบางคนก็มีพลังที่ไม่อ่อนแอไปกว่ายักษ์ แม้ว่ามันจะเป็นความแข็งแกร่งล้วนๆแต่ก็ไม่ได้คำนวณความแข็งแกร่งอื่นๆ แต่แจ็คเป็นโล่เนื้อที่ทนทานมาก และทรงพลังมากเช่นกัน ความคิดของนิลูในตอนนี้เรียบง่ายมาก เธอต้องการดูว่าช่องว่างอำนาจระหว่างตัวเธอกับตัวตนแบบนี้คืออะไร อย่างไรก็ตามทั้งสองคนรู้สึกตื่นเต้นมาก ส่วนคนอื่นๆ ก็เป็นกังวลและกำลังจะตาย โดยเฉพาะเจ้าแมวปีศาจ เธอไม่รู้ว่าจะต่อสู้อย่างไร และความแข็งแกร่งของเธอคือผู้ที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาสมาชิกทั้งหมด หากเธอต้องพูดอะไรสักอย่างความแข็งแกร่งของเธอคงเทียบเท่ากับพันตรีในสำนักงานใหญ่กองทัพเรือได้ ถ้าไม่ใช่เพราะความสามารถด้านผลไม้ แม้ว่าคาจะเห็นคุณค่าในความสามารถของเธอในการทำขนมหวาน เขาก็คงไม่ยอมให้เธอมาร่วมงานด้วย โชคดีที่ถึงแม้เธอจะกลัวแต่เธอก็สามารถเคลื่อนย้ายเด็กๆได้อย่างชัดเจน ด้วยความร่วมมือของเธอและคุโรบะ เด็กๆเหล่านี้จึงสามารถย้ายถิ่นฐานได้สำเร็จ ความสามารถในการต่อสู้ของคุโรบะไม่เลว แต่มือของเธอไม่เหมาะต่อการต่อสู้ เมื่อเธอประสบอุบัติเหตุและมีคนอื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสจนเสียชีวิต เธอจะไม่มีทางได้รับการรักษาอีก ทุกคนจึงตัดสินใจร่วมกันว่าจะปล่อยให้เธอและแมวปีศาจซ่อนตัวอยู่กับเด็กๆก่อน แล้วค่อยโทรเรียกแมลงมาแจ้งให้คาร์ลทราบ ส่วนที่เหลือก็พร้อมที่จะสู้ ความสามารถในการต่อสู้ของแอร์แลนด์นั้นก็อยู่ในระดับเฉลี่ยเฉลี่ยเช่นกัน แต่เขายังเป็นมือปืนที่รวดเร็วอีกด้วย ไม่มีอะไรผิดที่จะทิ้งเขาไว้ที่นี่เพื่อเฝ้าเรือ เจสไม่ได้มีประโยชน์มากนักในศึกครั้งนี้ เขาจะไม่มีอาวุธและชอบข่มขู่และความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดของเขายังอยู่ในระดับเฉลี่ยมาก แม้ว่าการยิงปืนจะแม่นยำแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรกับสัตว์ประหลาดอย่างแจ็คที่มีผิวหนังหนาได้เลย เขาจึงทำได้เพียงอยู่ที่นี่และเฝ้าเรือกับเอลแลนด์เท่านั้น ขณะนี้สามารถกลายมาเป็นกำลังต่อสู้กับแจ็คได้แล้ว เหลือเพียงอนิลูนิลูและเอนโซเท่านั้น อย่างไรก็ตามด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาทั้งสามคน พวกเขาจึงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของแจ็ค ดังนั้นพวกเขาจึงทำได้แค่ชะลอเวลาให้มากที่สุดเท่านั้น ทำไมฉันไม่ไปที่นั่นก่อน แล้วมอบของขวัญพบปะให้พวกเขาล่ะ อานิลูยิ้มอย่างบูดบึ้งดูเหมือนผู้ร้ายที่ต้องการจะแอบจู่โจมพระเอก ไม่เพียงแต่เขาเท่านั้น แต่แม้แต่นิลูที่อยู่ข้างๆ เขาเองก็คิดเช่นนี้ น่าเสียดายที่นิลูไม่ได้เรียนท่าทหารเรือครบทั้งหกท่า พรสวรรค์ พลังเท้าและปืนนิ้วของเธอคือการเคลื่อนไหวแรกๆที่เธอเรียนรู้ ในทางตรงกันข้ามยูเอบูและกองทัพเรืออีกหกรูปแบบกลับตกอยู่ในภาวะหยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นเธอไม่ได้หุนหันพลันแล่น แต่รอและดูเครื่องหมายตัวหนอน ดับเบิลยู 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 ดอท โนเวล เอ็ม ที แอล ดอท คอม เครื่องหมายตัวหนอนระวังไว้แจ็คนั้นจัดการได้ยากมากถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของคุณจะแข็งแกร่งมาก แต่เขาไม่ใช่คนที่จะจัดการได้ง่าย พลจัตวาคากล่าวว่ามีเพียงไม่กี่คนในโลกใหม่ที่สามารถระบุชื่อได้โดยไม่ครอบงำผู้อื่น ดังนั้น ฮ่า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 อย่ากังวลเลย ฉันไม่ใช่คนโง่ ฉันจะไม่โดนมันจับได้หรอก ไอนีลูหัวเราะ จากนั้นก็กลายเป็นฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้ววิ่งเข้ามา ในเวลาเดียวกัน แจ็คพร้อมที่จะบดขยี้เรือรบลำนี้ ในความเห็นของพวกเขา พวกเขาไม่สามารถมองเห็นเรือรบของพลเรือเอกได้เลย ถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องตลก เพราะคู่ต่อสู้เป็นทหารเรือจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำ แจ็คไม่แม้แต่จะแวะมาเลย ฮะ เรื่องตลก ไอ้นี่มันไร้สาระจริงๆ ถึงกองทัพเรือจะแก้ไม่ได้ก็ปล่อยให้ฉันจัดการเถอะ คุณพูดอะไรอีกที่ว่าพลเรือเอกผู้นี้รับมือยาก ฉันจะระวังเอง ช่างเป็นคนขี้ขลาด แม้แต่กองทัพเรือก็ไม่แปลกใจเลยที่เขาอยากเป็นฉีวูไห่ แจ็คดูถูกโดฟลามิงโกเล็กน้อยอย่างเห็นได้ชัด พูดให้ชัดเจนก็คือเขาได้ดูหมิ่นทะเลฉีวูทั้งหมด และมองลงมายังทะเลฉีวูทั้งหมด แม้จะมีสัตว์ประหลาดอย่างชิปปิ้ง ซอง และแม้กระทั่งมีฮอปในภูไห่เขาก็ยังคงดูถูก ในมุมมองของพวกเขาผู้คนที่หลบภัยในฉีวูไห่เป็นกลุ่มคนขี้ขลาดอย่างแท้จริง เจียเจียท่านแจ็คมีคนบินมาที่นี่ ทันใดนั้นน้องชายคนเล็กก็ตะโกนเสียงดัง แจ็คมองขึ้นไปอย่างเฉยเมย แต่มีเสียงฟ้าร้องดังมาต้อนรับ แรงระเบิดครั้งนี้ได้เผาใบเรือโดยตรง และทำให้ดาดฟ้าเรือเป็นรูขนาดใหญ่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตำแหน่งท้ายเรือทำให้เกิดไฟลุกโชน ความคล่องตัวของเรือลำนี้ถูกยกเลิกไปอย่างสิ้นเชิง Chapter ห้าสิบแปด Jack is here เย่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 ของขวัญของฉันดีมากเลยนะ แจ็คจากกลุ่มโจรสลัดไคโด ไอนิลูยืนขึ้นในอากาศโดยวางมือบนสะโพกพร้อมยิ้มอย่างไม่เก๋ แม้ว่าฟ้าร้องของเขาจะไม่มีผลกับแจ็คก็ตาม แต่การโจมตีครั้งนี้ทำให้เรือของแจ็คสูญเสียการเคลื่อนที่อย่างน้อยที่สุด ด้วยวิธีนี้ความคิดของฝ่ายตรงข้ามที่จะจมเรือรบก็พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ฉันไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยนั่นมาจากไหน คุณกำลังตามหาความตายอยู่ แจ็คเป็นคนตัวใหญ่ที่โง่เขลาเขาไม่ลังเลที่จะหยิบปืนใหญ่ขึ้นมา และมันก็เป็นการยิงที่พุ่งขึ้นฟ้า แต่กระสุนนี้ไม่โดนไอนีลู แต่ทะลุผ่านตัวเขาไปแทน หลังจากที่แจ็คเล่นติดต่อกันหลายรอบ เขาก็ยืนยันว่าอานิลูเป็นคนที่มีความสามารถด้านผลไม้โดยธรรมชาติ เพียงแค่ความรู้สำรองของแจ็คน่าเป็นกังวลมาก และเขาไม่ได้เห็นหนังสือภาพผลปีศาจ แจ็คไม่มีทางรู้เลยว่าความสามารถของผลไม้ปีศาจอีกหลายอย่างคืออะไร นอกเหนือจากความสามารถของผลไม้ปีศาจเพียงไม่กี่อย่างที่เป็นที่รู้จักกันดี เมื่อเขารู้ว่าอานิลูเป็นผลจากปีศาจธรรมชาติ เขาก็ตกใจแล้วจึงถามอานิลูเสียงดัง ไอเวรนั่นบนฟ้าแกเป็นผลไม้ปีศาจหรือไง ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมฉันต้องบอกคุณด้วยล่ะ แม้ว่า ไอ คิว ของแอนิลูจะไม่สูงมากนัก แต่เขาจะไม่เปิดเผยความสามารถของเขาอย่างจริงจัง หลังจากที่เขามีสัมพันธ์กัน แม้ว่าความสามารถของใครสักคนจะโดดเด่นมาก แต่อีกฝ่ายก็สามารถเดาได้ แต่การไม่ระเบิดเป็นนิสัยที่ดี เพราะไพ่บางใบจะต้องถูกซ่อนไว้เพื่อให้มีประโยชน์มากที่สุด แต่ไอนิลูไม่คาดคิดว่าแจ็คจะโง่จริงๆอย่างที่ข้อมูลบอกไว้ หลังจากการทดสอบปืนใหญ่หลายรอบอีกฝ่ายก็ไม่ได้สังเกตเห็นความสามารถในการออกผลที่ชัดเจนของเขาเลย สมองของแจ็คมีแต่กล้ามเนื้อ ไอ้สารเลว ไปลงนรกซะ แจ็คคำรามและตัวของเขาก็เริ่มหมอบลง ด้วยพลังที่น่าเกรงขามของเขาบวกกับน้ำหนักที่เหมือนสัตว์ประหลาดของเขาเอง ทำให้เขาสามารถดัดเรือของเขาได้โดยตรงมาก หลังจากนั้นไม่นานแจ็คก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าในทันที และตรงมาที่ถนนไอนี่ พลังอันทรงพลังนำมา ซึ่งความเร็วที่รวดเร็วอย่างมาก และมันมาถึงเอนิลูในทันที หมัดของแจ็คเต็มไปด้วยพลังอำนาจที่ครอบงำและเขาก็พุ่งเข้าหาไอนิลู เขาเป็นคนโง่แต่เขายังเข้าใจว่าเพื่อรับมือกับความสามารถผลปีศาจโดยธรรมชาติ เขาจะต้องใช้อำนาจเหนือผู้อื่น ไม่อย่างนั้นคุณจะไม่สามารถฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้ เพียงแต่แจ็คคิดว่าการรุกนั้นเป็นการรุกที่ดีมาก ซึ่งไม่ดีเลยในสายตาของไอนิลู การโจมตีที่เต็มไปด้วยช่องโหว่ เช่นนี้ เขาแปลงร่างเป็นสายฟ้าและสายฟ้าเพื่อหลบได้อย่างง่ายดาย จากนั้นฟ้าร้องก็ฟาดลงมาจากท้องฟ้าอีกครั้ง ถูกฟ้าผ่าเข้าอย่างจังอีกครั้ง ร่างของแจ็คจึงร่วงลงมากระแทกพื้นโดยตรง กลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ เย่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 ทอพันล้านโวลต์กำลังมา ไอนิลูยิ้มอย่างดุเดือด โดยไม่ปล่อยมือใดๆเลย และปล่อยหนึ่งในท่าไม้ตายที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาออกมาโดยตรง ยักษ์สายฟ้าขนาดใหญ่ปรากฏตัวขึ้นในอากาศ ต่อยแล้วต่อยเล่าและฟาดไปที่แจ็คที่อยู่บนพื้น หมัดแต่ละหมัดของเขาสามารถทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน ทะเลปั่นป่วนได้ แม้แต่เมฆบนท้องฟ้าก็ยังรวมตัวกัน เพราะฟ้าร้องของเขากลายเป็นเมฆฝนที่หนาแน่น เมื่อน้องชายของแจ็คเห็นไอนีลูถูแจ็คกับพื้น พวกเขาก็ตกใจและโกรธและอยากจะช่วยเหลือ แต่ในขณะนั้นฟันของหลิงลี่กลับยิงโจรสลัดจำนวนหนึ่งที่กำลังวิ่งอยู่ด้านหน้ามหาสมุทรทันที เอนโซกำลังยืนอยู่บนซากปรักหักพังหินขนาดใหญ่ไม่ไกลนัก ดวงตาของเขาแหลมคม และมีดเงินในมือของเขาสะท้อนแสงที่น่าสะพรึงกลัว เขาตระหนักดีว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของแจ็ค ดังนั้นเขาควรจัดการทหารต่างๆที่นี่ให้ดี แม้ว่าแจ็คจะมีพละกำลังที่ดีมาก แต่ความสามารถในการนำกองทัพของเขากลับแย่มาก และเขาจะทำให้ลูกเรือของเขาโกรธเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆ อาจกล่าวได้ว่าตราบใดที่บุคคลนั้นเข้มแข็งสักหน่อย เขาย่อมไม่เต็มใจที่จะติดตามแจ็ค เพราะกลัวว่าจะตายไปพร้อมกับเขาโดยไม่รู้ตัว ลูกเรือส่วนใหญ่ที่ติดตามแจ็คถูกบังคับให้เข้ามา และพวกเขาก็มีกำลังไม่มากเท่าไหร่นัก เอนโซทำความสะอาดพวกมันได้อย่างง่ายดายมาก แต่นิลูไม่ต้องการทำสิ่งที่ไร้รสนิยมเช่นนั้น ในตอนนี้เธอได้เผชิญกับฟ้าร้อง และรีบวิ่งไปยังหลุมที่แจ็คอยู่ และต้องการร่วมมือกับไอนีลูเพื่อจัดการกับแจ็ค เธอยังรู้ด้วยว่าความแข็งแกร่งของแจ็คแข็งแกร่งมาก แต่เธอยังคงต้องการที่จะลองดูความแข็งแกร่งของเธอเทียบกับแจ็คยังด้อยกว่าเท่าไหร่ คัดผู้หญิงน่ารำคาญจริงๆ ไอนิลูยังเห็นนิลูวิ่งเข้ามาด้วย โชคดีที่ลักษณะเด่นของเขาดีมาก เขาจัดการทันเดอร์ได้อย่างง่ายดายเพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บโดยไม่ได้ตั้งใจ โดยเปิดทางให้นิลูผ่านได้ อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวของมือของเขาไม่ได้หยุดลง ไอนิลูสัมผัสได้ว่าความต้านทานของแจ็คแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าการโจมตีของเขาจะทรงพลังมาก แต่ก็สามารถทำให้แจ็คเป็นอัมพาตได้ แต่ความฟิตทางกายของคู่ต่อสู้ก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน การโจมตีอันหนักหน่วงของเขาเองไม่มีผลใดๆต่อตัวเขาเลย แจ็คปีนออกมาจากขอบพร้อมกับถือสายฟ้าไว้แน่น ในเวลาเดียวกันเครื่องหมายตัวหนอน ดับเบิลยู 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 ดอท โนเวล เอ็ม ที แอล ดอท คอม เครื่องหมายตัวหนอนนิลูก็รีบวิ่งขึ้นไปและพยักหน้าไปที่ถนนไอนีบนท้องฟ้า ฉันเห็นเธอใช้กำลังร่างกายจนหมดจึงกระโดดลุกขึ้น กำปั้นของเธอยังเรืองแสงสีแดงอ่อนๆ เพราะมีเลือดไหลออกมา หมัดนี้ถือเป็นหมัดที่แรงที่สุดของเธอจนถึงตอนนี้ พร้อมเสียงคำราม เกิดรอยร้าวขึ้นบนพื้นดิน แจ็คที่กำลังจะปีนขึ้นหลุมก็โดนนีน่าตีกลับทันที หมัดนี้กระแทกแก้มแจ็คอย่างแรงจนเกือบจะหักสันจมูก แต่มือขวาของนิลูก็เริ่มแดงและบวมเล็กน้อยเช่นกัน จะเห็นได้ว่าแม้หมัดของนิลูจะทรงพลังมาก แต่ใบหน้าของแจ็คก็หนามากเช่นกัน เธอไม่สามารถทำลายการป้องกันด้วยหมัดนี้ได้เลย อย่างที่คาดไว้จากแจ็คผู้ถูกเรียกว่าสัตว์ประหลาด หมัดเต็มๆของฉันยังไม่สามารถเจาะแม้แต่สันจมูกที่บอบบางที่สุดของร่างกายมนุษย์ได้เลย แม้ว่าน้ำเสียงของเธอจะต่ำ แต่นิลูก็เห็นช่องว่างระหว่างตัวเธอกับอีกฝ่ายเช่นกัน เธอคือคนใกล้ชิดที่สุดกับผู้ที่สามารถเรียนรู้ที่จะติดอาวุธ และควบคุมผู้ที่ถูกคาคัดเลือกมา พลังของหมัดที่เพิ่งทำให้เธอสัมผัสถึงขีดจำกัดของการมีอาวุธและการครอบงำ แต่มันยังไม่เพียงพอ เธอต้องแข็งแกร่งกว่านี้ พลังแบบนี้ไม่อาจกลายเป็นพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเธอได้ แต่จะต้องกลายเป็นบรรทัดฐาน มิเช่นนั้นนิลูก็จะไม่สามารถยืนบนทะเลแห่งนี้ได้ ไอ้เวร พวกแกจะต้องตายกันหมด ขณะที่นิลูกำลังคิดถึงคำถามนี้ ทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามดังมาจากใต้โพรง สิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์ขนาดใหญ่กระโจนออกมาจากด้านใน นิลูไม่สามารถหลบได้ และถูกสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์ขนาดใหญ่โจมตีจนหมดสติพร้อมกับพ่นเลือดออกมาเต็มปาก โชคดีที่เป้าหมายของเขาไม่ใช่นิลูแต่เป็นแอนิลูบนท้องฟ้า มิเช่นนั้นการโจมตีครั้งนี้คงฆ่าเธอได้ Chapter ห้าสิบเก้า Save the Field อานิลู ระวังตัวด้วยนะ นิลูที่ถูกผลักขึ้นไปในอากาศ ได้ใช้กำลังมหาศาล และปรับรูปร่างของเธอเพื่อไม่ให้เธอตกลงมาโดยที่ศีรษะอยู่บนพื้น ในเวลาเดียวกันเธอก็เตือนไอนิลูให้ระวังแจ็คด้วย ในเวลานี้แจ็คได้แปลงร่างเป็นออร์คแล้ว และส่วนสูงทั้งตัวของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก เจ้าแจ็คตัวนี้ไม่เพียงแต่จะระเบิดได้มากขึ้นเท่านั้น แต่ยังวิ่งได้เร็วขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับแจ็คเช่นนี้ อานิลูก็ตอบโต้แต่ความเร็วการสร้างธาตุของเขายังช้ากว่าอยู่หนึ่งขั้น ยักษ์ใหญ่ราคุเทนสลายหายไปในทันทีด้วยร่างอันใหญ่โตของแจ็ค อานิลูประสบความสำเร็จในการสร้างธาตุในขณะนั้น โดยหลีกเลี่ยงการโจมตีที่ร้ายแรงได้ แต่ร่างกายของเขายังคงถูกสัมผัสโดยแจ็ค เกิดบาดแผลขนาดใหญ่ขึ้นในช่องท้อง แม้ว่าบาดแผลนี้จะไม่ร้ายแรงเท่ากับบาดแผลที่คาเคยทำให้เขาเกิดขึ้นมาก่อน แต่ก็ไม่ทำให้เขาโคม่า แต่เนื่องจากเขาเป็นชาวไอนิลูที่มีอาการบาดเจ็บน้อย ความสามารถในการต้านทานของเขาจึงไม่ดีเลย การโจมตีของแจ็คทำให้ประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขาลดลงโดยตรงมาก และแม้แต่ความสามารถในการควบคุมสายฟ้าของเขาก็ยังลดลงมากเช่นกัน ฮ่าฮ่าฮ่าไปลงนรกซะไอเด็กเย่อหยิ่ง หลังจากที่แจ็คเห็นว่าไอนิลูได้รับบาดเจ็บ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีใดจึงหันตัวกลับในอากาศและพุ่งเข้าหาไอนิลู เมื่อต้องเผชิญหน้ากับแจ็คที่พุ่งเข้ามาอย่างกระทันหัน ไอนิลูไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเรียกตาข่ายสายฟ้าออกมาเต็มท้องฟ้า เพื่อต้องการสกัดกั้นเขา แต่ฟ้าร้องที่เคยทำให้แจ็คล้มลงเมื่อก่อนนั้น กลับตกลงมาทับเขาเหมือนกับปืนฉีดน้ำ ไม่มีผลใดๆเลย ไอเวรเอ้ย เมื่อเห็นว่าการโจมตีของเขาไม่ได้ผล เอนิลูจึงกลับกลายเป็นสายฟ้าและสายฟ้าอีกครั้ง หลบการโจมตีของแจ็คได้อย่างหวุดหวิด แต่ในขณะนี้แจ็คไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จู่ๆเขาก็ขว้างดาบโค้งขนาดใหญ่สองเล่ม ดาบโค้งสองเล่มนี้มีลักษณะเหมือนอาวุธที่มีอำนาจเหนือกว่า ถึงแม้ความเข้มข้นจะไม่สูงมาก แต่ก็เพียงพอที่จะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ที่สามารถทานผลไม้ตามธรรมชาติได้ นอกจากนี้ความแข็งแกร่งของแจ็คยังแข็งแกร่งมาก และไม่ใช่ปัญหาในการเผชิญหน้ากับยักษ์ตัวเต็มวัย หากอาวุธประหลาดสองชิ้นนี้ถูกเอนิลูโดนเข้าเขาจะถูกตัดเป็นสองท่อน เมื่อเห็นฉากดังกล่าว ไอนิลูก็อยากจะถูกเปลี่ยนธาตุอีกครั้ง เพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีอย่างกระทันหัน แต่ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงจากบาดแผลทำให้ร่างของเขาหยุดชะงัก การโจมตีมาอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว และเขาไม่มีเวลาที่จะหลบหนี แต่ในเวลานี้จู่ๆเอนโซและนิลูก็ปรากฏตัวต่อหน้าไอนิลูอย่างไม่เต็มใจ ช่วยเขาต้านทานการโจมตีของอาวุธทั้งสองชิ้น อย่างไรก็ตามเมื่อต้องแลกกับราคาทั้งสองก็ถูกกระแทกขึ้นไปในอากาศในเวลาเดียวกัน และพวกเขายังมีบาดแผลลึกบนร่างกายอีกด้วย เอนโซสบายดี เขาได้รับการปกป้องด้วยอาวุธ และอาการบาดเจ็บของเขาไม่ร้ายแรง แต่นิลูกลับรู้สึกทุกข์ใจ เธอพึ่งพาร่างกายของเธอล้วนๆเพื่อเสียใจกับอาวุธนี้ รวมถึงการปกป้องจากการครอบงำของเธอที่ไม่มีอาวุธ แม้ว่าหมัดของเธอจะโดนด้านข้างของอาวุธ แต่เธอก็ไม่ได้หันหน้าเข้าหาดาบ แต่บนไหล่ของเธอยังคงมีรอยแผลเป็นลึกอยู่ เมื่อเห็นฉากดังกล่าว ไอนิลูก็รู้สึกโกรธเล็กน้อย แม้ว่าเขาและนิลูจะไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่พวกเขาก็เป็นลูกเรือที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว ยังมีความรู้สึกกันอยู่นิดหน่อย เมื่อเห็นว่าเพื่อนของเขาได้รับบาดเจ็บ ไอนิลูก็โกรธอีกครั้ง และกลายร่างเป็นยักษ์สายฟ้าขนาดใหญ่เพื่อต่อสู้กลับ แต่ในเวลานี้ร่างของแจ็คปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน ฉันเห็นแจ็คปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าไอนิลูด้วยรอยยิ้มกว้าง พร้อมกับจับใบหน้าใหญ่ๆของยักษ์สายฟ้า ไปลงนรกซะ แจ็คคำรามและบดขยี้ยักษ์สายฟ้าทันที จากนั้นก็ต่อยไปที่ประตูหน้าถนนไอนี่อีกครั้ง นี่คือการโจมตีอย่างโกรธเคืองของแจ็ค และยังเป็นการโจมตีที่รุนแรงที่สุดของเขาด้วย ไอนิลูรู้ว่าถ้าโดนโจมตีแบบนี้เขาจะต้องตายแน่ๆ เขาต้องการที่จะหลบหนีโดยใช้ธาตุต่างๆ แต่บาดแผลบนร่างกายทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมานอย่างรุนแรงอยู่ตลอดเวลา การบาดเจ็บนี้ส่งผลต่อความสามารถผลของเอนิลูทำให้เขาไม่สามารถรับพลังธาตุต่างๆได้ทันเวลา เมื่อเห็นหมัดของแจ็คพุ่งมาโดนหน้าของเขา ไอนิลูก็ไม่มีอะไรจะทำนอกจากความไร้ความสามารถและความโกรธเกรี้ยว แต่ในเวลานี้จู่ๆก็มีฟ้าร้องเกิดขึ้นบนท้องฟ้า จากนั้นพายุเฮอริเคนก็คำราม ทั้งไอนิลูและแจ็คต่างถูกพายุเฮอริเคนที่พัดถล่มอย่างหนัก แจ็คถูกโยนขึ้นไปในท้องฟ้าอย่างรุนแรง ในขณะที่ไอนี่โรสใช้ประโยชน์จากช่องว่างนี้และหนีออกมาจากใจกลางพายุเฮอริเคนโดยใช้พลังธาตุ บ้าเอ๋ย ถ้าไม่มีพายุเฮอริเคนนั่น ฉันคงตายไปแล้ว ไอนิลูไม่เต็มใจเลย เขาไม่คิดว่าแจ็คจะแข็งแกร่งขนาดนี้ เพียงเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้ตัวเองพ่ายแพ้ได้ เขาไม่อาจเชื่อได้ว่านี่คือความแข็งแกร่งของโจรสลัดโลกใหม่ พลังแบบนี้แข็งแกร่งกว่าโมนและซีซ่าที่เขาเคยพบมาก่อนหลายเท่า หากพลังของโลกใหม่มีอยู่อย่างน้อยในระดับนี้ ไอนิลูก็รู้ว่าพลังของเขาอยู่ที่นี่ และมีเพียงทางตันเท่านั้น และที่สำคัญที่สุดคือเขามีความชัดเจนมากว่าจุดแข็งของแจ็คที่นี่สามารถถือได้ว่าเป็นแค่คนที่อยู่ท้ายรายการเท่านั้น เพราะยังมีรองจักรพรรดิที่อยู่เหนือแจ็คและแม้แต่จักรพรรดิทั้งสี่คนด้วย เอนิลูในปัจจุบันสงสัยอย่างมากกว่าจักรพรรดิทั้งสี่ที่เรียกว่าเป็นสัตว์ประหลาดประเภทไหน นิลูและไอนิลูมีความคิดคล้ายกัน และเธอไม่เคยคิดว่าพลังของแจ็คจะแข็งแกร่งขนาดนี้ แม้กระทั่งผิวหนังที่หนา หมัดของตัวเองกระแทกเข้าสันจมูกอย่างต่อเนื่อง จนกระทบต่อความนับถือตัวเองเป็นอย่างมาก เมื่อประกอบกับความจริงที่ว่านิลูได้รับเวลาที่สองหลังจากการโจมตีของแจ็คเธอไม่สามารถเชื่อได้ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสิ่งนี้ แต่หลังจากได้สัมผัสด้วยตัวเองแล้ว เธอก็รู้ว่าโลกใหม่นี้มีความอันตรายแค่ไหน สำหรับเอนโซเขามองเห็นสิ่งเหล่านี้ไปแล้ว ในฐานะซามูไรจากประเทศวาโนะเขาถือกำเนิดในโลกใหม่ตั้งแต่เริ่มต้น และโดยธรรมชาติแล้ว เขารู้ดีว่าสัตว์ประหลาดในโลกใหม่นั้นน่ากลัวขนาดไหน ความคิดของเขาแตกต่างจากไอนิลูและนิลูโดยสิ้นเชิง ตอนนี้เขามุ่งความสนใจไปที่พายุเฮอริเคนที่เกิดขึ้นกระทันหันนี้อย่างเต็มที่ พวกคุณทราบไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับพายุเฮอริเคนลูกนี้ทำไมถึงเกิดพายุเฮอริเคนที่จู่ๆก็เกิดขึ้นโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า ปัญหาของเอนโซยังดึงดูดความสนใจของอนิลูและนิลูด้วย แต่มันไม่ได้รอให้ทั้งสองคนมีข้อสงสัยก่อน ร่างของขนนกสีดำปรากฏขึ้นมาตรงหน้าของพวกเขาทั้งสามคน ที่คอของเธอมีชุดปฐมพยาบาลที่มีเฉพาะบนเรือเท่านั้น อย่าขยับตัวทั้งสามคน ฉันจะแค่ช่วยพันแผลให้เพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อ แล้วค่อยกลับมาที่เรือกับฉันฉันจะรักษาให้ เฮ้ยูทำไมคุณถึงมาที่นี่เราไม่ให้คุณซ่อนตัวเหรอ คุณรีบไปเถอะที่นี่มันอันตราย แม้ว่านิลูจะเป็นคนหยิ่งยโสและหลงตัวเอง แต่เธอก็ยังคงใส่ใจเพื่อนๆของเธอ เมื่อเธอเห็นคุโรบะ เธอเป็นคนแรกที่มองดูเธอจากไป อย่างไรก็ตามก่อนที่แบล็กเฟเธอร์จะตอบเอนิลูข้างๆเขาก็หัวเราะ ฮ่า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 ฉันไม่นึกว่าไอเวรนั่นจะกลับมาเร็วขนาดนี้ พายุเฮอริเคนน่าจะเป็นลายมือมันต่างหาก ฉันไม่คาดคิดว่าเขาจะมีพลังมากขนาดนี้ ดูเหมือนว่าพวกเราทุกคนจะประเมินเขาต่ำไป Chapter หกสิบ Fight เขา นิลูรู้สึกมึนงงเล็กน้อย เอนโซยักหน้าอย่างครุ่นคิด อาจารย์คาครับ เขากลับมาแล้วบังเอิญเจอผมแล้ว เขาก็พาผมกลับมา และขอให้ผมรักษาคุณ คุโรบะโบกมือ เธอแปลงร่างเป็นปีกเพื่อใช้งานด้วยมือข้างเดียว หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็พันแผลให้ทั้งสามคนจากนั้นก็ช่วยพวกเขาเดินไปยังเรือรบ ในเวลาเดียวกัน ฉันไม่คาดคิดว่าความแข็งแกร่งของอาจารย์คาจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ฉันเคยได้ยินแต่ข่าวลือมาก่อน แต่ตอนนี้มันน่าแปลกใจจริงๆ เอนโซไม่คาดคิดว่าคาจะสามารถควบคุมพายุเฮอริเคนที่ทรงพลังเช่นนี้ได้ แม้ว่าจะมีพลังมากขนาดนี้ แต่ทันเดอร์ที่ไม่มีแอนิลูก็ดูหยิ่งยโส แต่ในด้านคุณภาพพายุเฮอริเคนลูกนี้เหนือกว่าพายุสายฟ้าของถนนไอนี่อย่างมาก เรื่องนี้ไม่ต้องสงสัยเลย คนอื่นๆก็พยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของเอนโซ ในจำนวนนั้นมีเพียงสองคนเท่านั้นที่เคยทะเลาะกับคาลคือ นิลูและไอนิลู แต่นิลูเพียงแค่ลองเล่นกลบางอย่างเท่านั้น ไอนิลูถูกฆ่าด้วยกลอุบายถึงสองอย่าง และเขาไม่สามารถทำให้คาหลอบอุ่นร่างกายได้ พวกเขาไม่เคยเห็นคายิงแบบจริงจังเลย วันนี้พวกเขาได้มีโอกาสเห็นภาพของคาดาราหนุ่มมากความสามารถแห่งกองทัพเรือ กัปตันเรือโจรสลัดยักษ์ใหญ่ที่โด่งดังมายาวนานอย่างแจ็ค ขีด ในเวลาเดียวกัน คาไม่ได้ปรากฏตัวโดยตรงแต่ซ่อนตัวอยู่ในเมฆและควบคุมพายุเฮอริเคนต่อไป เขาตระหนักดีว่าความแข็งแกร่งและอาวุธของแจ็คมีอำนาจเหนือกว่ามาก แต่การเห็นและเห็นสีที่ครอบงำคือจุดอ่อนของเขา และมันเป็นเรื่องยากที่จะสงบลงสำหรับแจ็ค การเห็นและการได้กลิ่นอันครอบงำต้องสงบลงก่อน จึงจะสามารถใช้ได้ คาร์ลไม่ได้ทำแบบนี้เพื่อฆ่าแจ็ค แต่เพื่อทำให้แจ็คสูญเสียความสงบ แม้ว่ารูปร่างหน้าตาอันเข้มงวดของแจ็คจะไม่แข็งแกร่งนัก แต่เขาก็สามารถสูญเสียความสามารถบางอย่างให้กับคู่ต่อสู้ได้ และโอกาสที่จะชนะก็สูงกว่าคาร์ล สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ หลังจากพยายามอยู่นานขนาดนี้เขาจะติดกับได้หรือเปล่านะ รัดแจ็คไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ติดกับได้ง่ายๆหรอก คาร์ลเห็นว่าแจ็คกลายเป็นแมมมอธอย่างกระทันหัน และร่างของเขาก็กระแทกลงพื้นทันทีเมื่อคิดถึงเรื่องนั้น รูปร่างของผลไม้ปีศาจและแมมมอธของสายพันธุ์โบราณคือความสามารถของผลไม้ของแจ็ค เมื่อเขาแปลงร่างเป็นแมมมอธไม่เพียงแต่พลังป้องกันของเขาจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณเท่านั้น แต่น้ำหนักของเขาก็จะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณด้วยเช่นกัน มันหนักกว่า สิบ ตันพายุเฮอริเคนไม่มีทางรับมันไปได้ โดยไม่เว้นแม้แต่น้อยเขาล้มลงกับพื้น และยังทุบเป็นหลุมขนาดใหญ่อีกด้วย เมื่อเห็นเช่นนี้คาร์ลก็ร่ายดาบทันที หมัดสองหมัดที่เร็วกว่าความเร็วของเอนโซ หลิงหลายเท่าพุ่งเข้าใส่แมมมอธเบื้องล่าง หลังจากที่รู้ตัวว่าถูกโจมตีแจ็คก็คำรามตามไปด้วยจมูกยาวของเขาเต็มไปด้วยอาวุธที่คอยควบคุม และเขาก็ขว้างมันออกไปด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขา พร้อมกระเป๋าใส่ของ มีรอยบาดลึกสองรอยปรากฏบนจมูกอันยาวของแจ็ค ถ้ามีการเป่าอีกจมูกก็จะถูกตัดทันที แต่หลังจากกลายเป็นแมมมอธแล้ว แจ็คก็ไม่ไวต่อความเจ็บปวดอีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดเลย เขาเพียงรู้สึกว่าการปรากฏตัวของศัตรูอย่างกระทันหันนั้น ช่างลำบากใจไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งก็ไม่สามารถเทียบได้กับผีน้อยๆ ก่อนหน้านี้เลย ใครที่โจมตีเหล่าจื้อแล้วหนีจากเหล่าจื้อไปได้ แจ็คคำรามแล้วแปลงร่างเป็นออคอีกครั้ง แม้ว่าแมมมอธจะดุร้ายมาก แต่ก็ไม่ยืดหยุ่นเลยเมื่อต้องเผชิญหน้ากับนักดาบมันคงเป็นเป้าหมายที่ยังมีชีวิตอยู่ได้เท่านั้น ความสามารถในการใช้ผลไม้ในร่างมนุษย์ถือเป็นรูปแบบที่สมบูรณ์แบบของเขา ข้อบกพร่องเพียงประการเดียว คือการป้องกันและความแข็งแกร่งไม่ดีเท่ากับรูปแบบแมมมอธ คุณรู้ว่าฉันเป็นใคร คุณไม่จำเป็นต้องให้ฉันแนะนำตัวใช่ไหม ร่างของคาค่อยๆ ปรากฏออกมาจากท้องฟ้า จอมเผด็จการและผู้ครอบงำเข้าครอบงำแจ็คทันที แจ็คเริ่มเหงื่อออกและก้าวถอยหลัง โดยไม่รู้ตัว เพราะรู้สึกถึงผลกระทบจากการใช้อำนาจเหนือกว่าของลอร์ด ไม่ว่าใครจะได้รับผลกระทบจากการครอบงำของจอมเผด็จการ ตราบใดที่ไม่มีการต่อต้านของจอมเผด็จการ พวกเขาจะได้รับผลกระทบเล็กน้อย แม้แต่แจ็คซึ่งไม่มีรากก็เหมือนกัน เพียงแต่ว่าระดับของผลกระทบนั้นขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของตัวเขาเอง ยิ่งบุคคลนั้นแข็งแกร่งมากเท่าใด ผลกระทบก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้น จากนั้นแจ็คก็มองเห็นร่างของคาร์ลและปรากฏในดวงตาของเขาเอง เพียงแต่หน้าของคาร์ลเผชิญหน้ากันมาก และเขาเข้าใจเมื่อเห็นเครื่องแบบทหารของคาร์ล บุคคลที่อยู่ตรงหน้าคุณคือผู้ที่โดฟลามิงโกกล่าวไว้ กัปตันเรือผู้ไม่ง่ายที่จะแก้ไข คุณเป็นโจ๊ก นั่นสิเด็กคนนี้มันแก้ไม่ง่ายเลยนะ ดูเหมือนเขาจะไม่พูดอะไรเลยด้วยความแข็งแกร่งที่คุณเพิ่งแสดงออกมา ความสูญเปล่านั้นไม่สามารถแก้ปัญหาของคุณได้จริงๆ แต่ฉันแตกต่าง ฉันอยู่ภายใต้ธงของกลุ่มโจรสลัดอสูร หนึ่งในสามภัยพิบัติ ผู้แห้งแล้ง ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามข้างหน้าฉันมีแต่ทางตัน ถึงคุณจะเป็นกองทัพเรือ ฉันก็ยังสามารถฆ่าคุณได้ แจ็คคำรามพร้อมกับถืออาวุธประหลาดไว้ในมือทั้งสองข้าง และวิ่งเข้าหาคาร์ลด้วยฝีเท้า ทุกย่างก้าวของแจ็คสามารถสร้างหลุมบ่อเพิ่มได้อีก จากตรงนี้ก็เพียงพอที่จะเห็นว่าพลังของเขาแข็งแกร่งแค่ไหน แต่คาร์ลส่ายหัวหลบการโจมตีของแจ็คได้อย่างง่ายดาย และหลบไปด้านหลังเขา ขณะที่แสงสีดำพุ่งผ่านไป แจ็คก็มีบาดแผลเพิ่มขึ้นอีกสองแห่งบนร่างกายของเขา แม้ว่าแผลจะไม่ลึก แต่แจ็คกลับรู้สึกเจ็บปวดอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ไอเวนเครื่องหมายตัวหนอน ดับเบิลยู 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 ดอท โนเวล เอ็ม ที แอล ดอท คอม เครื่องหมายตัวหนอนทำร้ายกูโซตายซะ แจ็คหันกลับมาโจมตีอีกครั้ง แต่ก่อนที่การโจมตีของเขาจะมาถึง เขาก็ลอยขึ้นไปในอากาศทันที พื้นดินใต้เท้าของแจ็คก็สูงขึ้นไปในท้องฟ้าทันที ก่อนที่แจ็คจะตอบสนองเขาก็บินขึ้นไปบนเมฆเรียบร้อยแล้ว ไอ้คนบ้าบิ่นจริงๆ ดวงตาของคาจ้องเขแมง และดาบทั้งสองเล่มก็ไขว้กันและเริ่มสะสมพลัง Cross Slash คาเป็นผู้ไม่มีชื่อดังนั้น เขาจึงยอมสละชื่อนั้น ตราบใดที่มันเป็นการโจมตีที่คล้ายคลึงกัน ก็ให้แทนที่ด้วยชื่อการเคลื่อนไหวเดียวกัน เรื่องนี้ก็เป็นจริงสำหรับการตัดแบบไขว้เช่นกัน แต่คราวนี้คากลับแสดงออร่าอันน่าสะพรึงกลัวออกมา มีดสองเล่มถูกปกคลุมด้วยสีของอาวุธที่มีอำนาจเหนือกว่า เผยให้เห็นความมันวาวสีดำ ฉันเห็นคาวลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าทันที และตัวของเขาก็หายไปราวกับเป็นการ teleport เมื่อร่างของเขาปรากฏขึ้นอีกครั้ง เขาก็มาหาแจ็คแล้ว ในเวลาเดียวกัน พื้นดินที่ลากแจ็คขึ้นไปนั้น แตกหัก และที่หลังของแจ็คก็มีรอยแผลเป็นขนาดใหญ่ด้วย ฉากแบบนี้ทำให้แจ็คแปลกใจนิดหน่อย เขาไม่ได้คาดหวังว่ากองทัพเรือจะอยู่ตรงหน้าเขา แค่สองกลอุบายก็สามารถทำให้เขาไร้พลังได้แล้ว แต่เขาไม่ยอมแพ้แต่กลับโหดร้ายยิ่งขึ้น แจ็คไม่รู้ว่าพลังระเบิดมาจากไหน จึงพุ่งขึ้นไปในอากาศและพุ่งเข้าหาคาร์ล เมื่อต้องรับแรงกระแทกของแจ็คคาร์ลไม่ได้ตั้งใจที่จะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้โดยตรง แต่หันหลังเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีอันน่าเบื่อหน่ายของคู่ต่อสู้ จากนั้นจึงปล่อยพายุเฮอริเคนและห่อแจ็คลงกับพื้นอีกครั้ง จากนั้นดวงตาของคาร์ลก็วาบขึ้นและร่างของเขาก็หายไปอีกครั้ง เมื่อเขาปรากฏตัวอีกครั้ง เขาได้ดึงมีดสองเล่มกลับเข้าไปในฝักดาบแล้ว และเปิดริมฝีปากเล็กน้อย เออ เสียงนั้นก็ลดลงไป เลือดพุ่งออกมา แจ็คบาดเจ็บอีกแล้ว